สวัสดี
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 ค่ะ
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 พวกเรามาจากโรงเรียนวัดเลกธรรมกิจกรีเมธอุทิศ ดิฉันชื่อเด็กหญิงยานิสาเป้สิริ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงพัชรีพรสุริฉาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงอรพิน อ่วมหมี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะตูนมิ้น
แช่อิ่มมะม่วงกรอบค่ะ
แช่อิ่มมะม่วงกรอบค่ะ
ที่มาและความสำคัญของการแปรรูป ในฤดูกาลที่มะม่วงออกผลนั้นทำให้มีมะม่วงในโรงเรียนและท้องถิ่นของเราเป็นจำนวนมาก เราจึงคิดค้นและศึกษาหาวิธีการทำให้ได้รับประทานอาหารในรูปแบบใหม่ๆ ปัจจุบันได้ผลิตภัณฑ์แปรรูปมากมายที่ทำมาจากมะม่วง เช่น การดอง การหมัก การแช่อิ่ม การกวน เราจึงเลือกวิธีการโดยการแช่อิ่ม
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 2. เพื่อนำความรู้ไปประกอบอาชีพหรือรายได้เสริม 3. เพื่อนำวัตถุดิบในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์สูงสุด การวิเคราะห์วัตถุดิบจากโครงงานการแปรรูปอาหารแช่อิ่มมะม่วงกรอบคำนึงถึงรสชาติ เพราะมะม่วงแต่ละพันธุ์มีรสชาติไม่เหมือนกัน จึงได้เลือกเป็นมะม่วงแก้วขมิ้น เนื่องจากธรรมชาติของมะม่วงแก้วขมิ้น มีลักษณะเด่นคือ เนื้อแน่นละเอียด กรอบมัน หวานปนเปรี้ยวเล็กน้อย รับประทานได้อร่อยทั้งผลดิบและผลสุก ในช่วงฤดูกาลนี้ท้องถิ่นของเราก็จะมีมะม่วงแก้วขมิ้นออกผลผลิตเยอะ หาได้ง่ายจึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราเลือกมะม่วงแก้วขมิ้นในการแปรรูปเป็นแช่อิ่มมะม่วงกรอบ
วัตถุดิบและอุปกรณ์ สูตรนี้ใช้เฉพาะมะม่วงหั่นชิ้น 1 กิโลกรัม 1. มะม่วงแก้วขมิ้นดิบ 1.5 กิโลกรัม 2. น้ำปูนใส 1 ลิตร 3. เกลือ 100 กรัม 4. น้ำเปล่า 2 ลิตร 5. น้ำตาลทราย 1 กิโลกรัม 6. ภาชนะต่างๆ 7. บรรจุภัณฑ์สำหรับใส่มะม่วง
การวางแผนดำเนินงาน 1. ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการทำมะม่วงแช่อิ่ม 2. เตรียมอุปกรณ์ในการทำ เช่น ขวดโหล เกลือ น้ำตาลทราย มะม่วง น้ำปูนใส 3. ลงมือปฏิบัติทำมะม่วง 4. นำผลงานมาตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง 5. นำข้อมูลที่ได้มารวบรวม จัดทำรูปเล่ม การวางแผนดำเนินงาน 1. ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำมะม่วงแช่อิ่ม 2. เตรียมอุปกรณ์ในการทำมะม่วงแช่อิ่ม เช่น <coughs> ขวดโหล เกลือ มะม่วง น้ำตาลทราย น้ำปูนใส 3. ลงมือปฏิบัติทำมะม่วงแช่อิ่ม 4. นำผลงานมาสรุปและตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง 5. นำข้อมูลที่ได้มารวบรวม และจัดทำรูปเล่ม
ขั้นตอนการทำแช่อิ่มมะม่วงกรอบ สูตรนี้เราจะใช้สำหรับมะม่วงหั่นชิ้น 1 กิโลกรัม 1. ทำการปอกมะม่วงและล้างน้ำให้สะอาด 2. หั่นมะม่วงเป็นชิ้นพอประมาณ เพื่อความสวยงามและพอดีคำ 3. ละลายเกลือ 100 กรัม กับน้ำเปล่า 1 ลิตร เข้าด้วยกัน จากนั้นเติมน้ำปูนใสเตรียมไว้
4. นำมะม่วงใส่ในโหล และเติมน้ำเกลือที่เตรียมไว้ ปิดฝาให้สนิท จากนั้นพักทิ้งไว้ 2 ชั่วโมง 5. ทำน้ำเชื่อมโดยใส่น้ำและน้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงลงในหม้อ อัตราส่วน 1:1 นำขึ้นตั้งไฟ คนผสมจนเดือดและน้ำตาลละลาย ยกลงจากเตา พักทิ้งไว้จนเย็นสนิท 6. เมื่อครบ 2 ชั่วโมง นำมะม่วงที่แช่น้ำเกลือไว้ไปล้างน้ำให้สะอาด ตักขึ้นสะเด็ดน้ำเตรียมไว้ เพื่อล้างความเค็มออก
7. นำมะม่วงใส่โหลหรือภาชนะที่เตรียมไว้ 8. เมื่อน้ำเชื่อมเย็นได้ที่แล้ว เทน้ำเชื่อมลงไปในโหลมะม่วงที่เตรียมไว้ 9. เมื่อเทน้ำเชื่อมใส่มะม่วงแล้ว ปิดฝาให้สนิท นำไปแช่ตู้เย็นไว้1คืน 10. ครบ1คืน นำมะม่วงแช่อิ่มที่ได้มาจัดใส่แพ็กเกจที่เตรียมไว้
สรุปผล การแปรรูปแช่อิ่มมะม่วงกรอบ ทำให้ได้ข้อมูลในการทำรูปเล่ม ได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเอง และได้ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะม่วง ที่สามารถไว้รับประทานและจำหน่ายได้
การประเมินผล การแปรรูป แช่อิ่มมะม่วงกรอบ เป็นการถนอมอาหารวิธีหนึ่ง ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สามารถนำไปประกอบอาชีพ และใช้วัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นอย่างคุ้มค่า และเกิดประโยชน์ได้สูงสุด
ประโยชน์ที่ได้รับจากโครงงาน 1. ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 2. ได้นำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพหรือรายได้เสริม 3. ได้รู้จักวิธีถนอมอาหาร ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ